สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยเช้ามื้อนี้วันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอแนวทางฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอย ของเฮามื้อวานนี้เป็นจังไดพี่น้อง เอฟ ซี ถืกกันแน่บ ย่างทันบ่น้อค่ะ ฮานอยของเฮาเฮาให้วิ่งรูดไว้ศูนย์ กับหนึ่ง ฮานอยกับไปออกอยู่ วี ไอ พี ศูนย์แปดเนาะค่ะ เข้าเทิง วิ่งรูดเทิงเลขเจาะ ศูนย์แปดอยู่ วี ไอ พี เนาะค่ะ เอฟ ซี เฮาย่างทันบ่ค่ะ แอดย่าน เอฟ ซี เฮาเมียก่อนย่างบ่ทันเนาะค่ะมื้อนี้ เฮาก็มาเบิ่งมาตามกัน ต่อเนาะค่ะว่าฮานอย อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้วิ่งรูดมาตัวใดเฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ฮานอยเมื่อวันที่ สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิ่งรูดหกกับหนึ่งเนาะค่ะวิ่งรูดหกกับหนึ่ง สองตัวก็สิมีอยู่สิบคู่สิบหาง เอฟ ซี ก็สิว่าคือหลายตัวแท้ที่จริงมันก็บ่หลายตัวเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็น น้อยมัดร่วมเทิงสามน้อยเนาะค่ะเทิง พิเศษปกติ วี ไอ พี ร่วมอยู่ในนี่หมดเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮามักกะจังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะทางช่องเฮา เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไม่เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ เลขฮานอยของเฮาเลขวิ่งรูดกับบ่คันได้หลุดจากมืออยู่เนาะค่ะ วิ่งรูดของเฮาเข้ามาตลอดเลขเจาะเฮาก็เข้ามาตลอดเนาะค่ะ เข้าเลข เจาะบางมือก็เข้า สามคู่เนาะค่ะ มื้อนี้ พี่น้อง เอฟ ซี มักกะ จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะฮือ เอฟ ซี ไปได้ เลขมาจากอาจารย์อื่นเซียนอื่น ก็สามารถเอาเลขวิ่งรูดของ ทางช่องเฮาไปจับใส่กันก็ได้เด้อค่ะถ้าบ่มักทางอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นจับคู่ให้ ก็เอา วิ่งรูดของอาจารย์เซียนซาอูเพิ่นนี่ไปจับใส่กับอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าเลขวิ่งรูดของเฮานี่บ่หลุดจักมือเนาะค่ะมันก็เข้าซุมือ มื้อนี้แอดก็สิให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักก็จังค่อยแคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักกะผ่านไปทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอยใหม่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจคิดดังใจปรารถนาทุกประการ สวัสดีค่ะ